ไม่ดีเราก็คอยบอกน้องคอยเตือนน้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอ่ะพี่ถามเรื่องคนนี้หน่อย ตะวันฉายจตุคามเพชรรุ่งเรืองเห็นบอกว่านนท์เนี่ยเป็นคนพาเข้าค่ายพีเคถูกปะ
ใช่ครับพี่ผมน้องตะวันฉายเนี่ยก่อนเลยผมต่อยคู่เอกลุมล่ามเนินน้องจะต่อยหลังคู่เอก แล้วทีเนี้ยพอเราได้พูดคุยกับน้องเนี่ยครับน้องมันก็อยากมาซ้อมกับเราพี่อยากมาอยู่กับเราอยากมาซ้อมกับเราอย่างเงี้ยครับ
เขาชื่นชอบในตัวเราอยู่แล้ว
ใช่ครับคือน้องชื่นชอบตัวเราแล้วแล้วเนี้ย น้องเขาก็ทักเฟซมาคุยผมมาแล้วผมเนี่ยว่าพี่ผมอยากไปซ้อมกับพี่อะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
มัน คือมันมีหลายเหตุผลครับแต่ว่า เราไม่ขอพูดแบบคือมันมีหลายเหตุผลของน้องเขาครับแต่เราคือเราไม่ไปก้าวก่ายในเหตุผลของน้องเขาดีกว่า
อ่าอ่าอ่า
ครับ
เราก็ได้แค่รับฟัง
อืม อืม
แต่จังหวะนี้ครับน้องเขาก็ อยากมาอยู่ผมอะพี่เขาเลยเก็บเสื้อผ้ามา
เหรอว่าเลย
เก็บเสื้อผ้ามาวันนั้นน่าจะโชคดีต่อยกับใครสักอย่างช่องเจ็ดนะมาผมช่องเจ็ดมาพ่อ
อืม
อืม
ครับแล้วนี้ผมก็เลย บอกว่าอ้าวน้องทำแบบนี้แล้วผู้ใหญ่เขารับรู้ไหมมันบอกว่า ไม่รู้ว่าผมไม่อยากอยู่มันบอกว่าเหมือนกับน้องเขาไม่อยากอยู่ด้วยเหตุผลอะไรผมก็ไม่รู้นะพี่
อ่าอ่าเราไม่พูดถึงตรงนั้นแล้วก็
ใช่คือเราคือไอ้ตรงนั้นน่ะเราตัดเลยพี่ว่ามันเป็นเหตุผลอะไรเรา
อ่า
อ่า
ไม่รู้ไง
ไปเก็บเสื้อผ้ามาเลย
แล้ว แล้วก็คุยกับเสี่ยแขกใช่ไหม
ก็มาอยู่ผมประมาณ4 เดือนหรือ5 เดือนนะพี่อยู่ในห้องมั่งวิ่งมั่งตอนเย็นมาซ้อมก็มานวดผมมาอะไรผมเงี้ยครับ
อืม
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 ก็ได้ประมาณ5 เดือนครับแล้วทีนี้ ก็ทำเรื่องซื้อครับทำเรื่องซื้อขายกันมา
อ๋อก็มาซื้อเลยมาอยู่เลยก็
อืม ครับ
ใช่พอซื้อได้ปุ๊บก็ลงมาซ้อมเต็มตัวไม่ต้องหลบ
อืม
อืม
ไม่ต้องซ่อนครับ
แล้วชื่อตะวันฉายเนี่ยนนท์เป็นคนตั้งให้เลยไหม
ใช่ครับไอชื่อตะวันฉายเนี่ยเมื่อก่อนเป็นชื่อพี่ชายผมเป็นมวยฝีมือเหมือนกันแต่ว่าพี่ชายผมเป็นมวยขวาครับ
อืมตะวันฉายศักดิ์ฮิรัญชัย
อืม
อืม
ใช่ครับจะเป็นมวยขวามวยฝีมือแต่จังหวะว่าวันนั้นลูกพี่เขาได้คุยกับผมเนาะบอกว่า
อืม
เขาอยากเปลี่ยนชื่อว่าตอนนั้นน้องมาอยู่น้องน่าจะแพ้3 ไฟต์ติดนะครับหรืออะไรอย่างครับ
อืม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 
แล้วลูกพี่บอกว่าเปลี่ยนชื่อดีไหมอะไรผมบอกแล้วแต่ลูกพี่เขาบอกจะชื่ออะไรผมเลยว่าผมพระจันทร์ฉายแล้วให้น้องเป็นตะวันฉายเลยก็ได้ครับเพราะว่าน้องมันอยากอะไรก็ด้วยเหตุผลนั้นหลายๆอย่างพี่
อืม อืมอืมอืม
เราเลยตั้งชื่อตะวันฉายควบคู่เลยเอ้า
อืม
และอีกอย่างตอนนั้นน้องมันติดคือน้องมันติดผมด้วยพี่แบบไปไหนกูก็ไปอะไปนู่นไปนี่เราก็
อืม อืม
ครับ
ไปครับ
อืมแล้วนนท์ก็คอยเสริมสร้างอาวุธ
อืม
เราก็คอย support เราคอย
สอนอะไรให้น้องเขา
support น้องหลายๆเรื่องมีเรื่องการฟิตซ้อม
อืม
เรื่องการทำตัวก
อืม
ใช้ชีวิต
ารใช้ชีวิตอะไรเงี้ยเราคอย
อืม
support น้องไปเรื่อยพี่
คือต้องบอกว่าจตุคามหรือว่าตะวันฉายเนี่ยเป็นเด็กสร้างของพระจันทร์ฉายเลยถูกปะพูดคำนี้ได้เลยไหม
อืม
มันก็พูดได้พี่มันก็มีหลายๆอย่างทั้ง
ก็มีส่วน
เราคือเราเป็นหนึ่งคือเรามีส่วน
มีส่วนมีส่วน อ่าใช่ใช่
ในตัวน้องครับ
อืม
แล้วก็ทางค่ายทางเสี่ยแขกผู้สนับสนุนที่ดีอะไรหลาย
อืม
ใช่ครับแล้วก็มันมาบวกก
อย่าง อืมอืมอืมั
บการสนับสนุนของลูกพี่การผลักดันของลูกพี่ด้วยครับ
ครับ
อ่าแล้ว
อ่าแล้วก็ตัวเขาเองด้วย
ของผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับ
เราภูมิตัวกับน้องชายคนนี้ขนาดไหนเขามาถึงจุดนี้
ผมอ่ะเคยพูดนะพี่ว่า สักวันหนึ่งอ่ะเองต้องขึ้นมาแทนพี่
อืม
เพราะว่าตอนเนี้ย
อืม
พี่อ่ะมันเหมือนกับว่ามันคล้ายๆเหมือนกับหมดยุคแล้วพี่เราหมดเหมือนกับเราหมดยุคคือเราเกินณตรงนั้นมาแล้วพี่
เออเออเออ อ่าอ่า
อ่า
คือเราเกินจุดนั้นมาแล้วอ่ะ
อ่า
ครับ
แล้วเราเคยพูดน้องว่าสักวันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเองต้องมาแทนพี่ได้เพราะว่าตอนนั้นอ่ะ
อืม
ผมจำได้เลยรอบแรกที่ผมพาตะวันฉายออกไปอ่ะ
อืม
วันนั้นนะผมไปรับสยามกีฬาอวอร์ดผมติด1 ใน 3ผมพาน้องไปด้วยวันนั้นอ่ะ
อืม
อ่า
แล้วน้องบอกโอ้พี่ผมอยากได้ โอ้พี่มาแบบเหมือนด้วยความอยากได้ของน้องอ่ะ
อืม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 
อืม
เราก็คอย support น้องมาถ้าเองอยากได้เองก็ต้องขยันซ้อมมีวินัยในตัวเองนะไม่ใช่ว่าจะรอให้พี่มาคุมให้คนนู้นคนนี้มาจี้มาชัยอะไรเงี้ยครับเราก็
อืม อืม
อืม
คอย support ไปเรื่อยครับ
อืม
ครับ
แล้วก็บวกกับการฟิตซ้อมของตัวน้องเองเริ่มมีวินัยมากขึ้นเริ่มขยันมากขึ้นคือเริ่ม
อืม
ผมก็จับตาดูนะพี่ ว่าน้องเนี่ยจากที่เราเคยคุมน้องเล่น
อืม
weight เคยคุมน้องเล่น weight เคยคุมน้องวิ่งแล้วน้องวิ่งช้าอย่างเงี้ย เราก็จะคอยค่อยๆถอยออกมา
อืมอืม
ถอยมาเพื่อที่จะมาจับตาดูว่าถ้าไม่มีเราเนี่ยน้องมันจะรู้หน้าที่ตัวเองไหมอะไรไหม
อืมอืมอืม
อืม
อะไรเงี้ย
อืมแหม่
ก็
อ่า
เป็นพี่ที่แสนดีมาก
เราก็คอย comeback ไปเรื่อยพี่คอย
ครับ
support ให้น้องไปเรื่อยครับ
โอ้โห
เราก็พอมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นมันดีขึ้นไปเรื่อยเราก็ เริ่มปล่อยนี่ผมก็เริ่มปล่อยน้องแล้วถือว่าน้องเนี่ยเราผ่านเราถือว่าตัวเราเนี่ยผ่านขั้นนั้นมาแล้วเราก็
อืม
อืมอืมอืม
น้องมันเริ่มรู้หน้าที่ไปเองครับ
ครับโอ้ก็เหมือนเราเนี่ยเป็นทั้งพี่เป็นทั้งครูเป็นทั้งเพื่อนหลายๆอย่าง
อืม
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 นะครับ
เป็นได้ทุกอย่างพี่น้องเพราะว่าน้องมัน คือมากินนอนกับผมเลยพี่
ครับ
มากินนอนมาผมใช้ครีมทาครีมนู่นมาพี่ผมใช้บ้างทาครีมนู่นมา
อืม
มัน
อืม
ทุกอย่างพี่คือเหมือนกันทุกอย่างอ่ะคือผมใช้อะไรไปไหน
อ่า
อืม
เหมือนกันทุกอย่างพี่
เออ
โหสุดๆเลย
โอ้โห
แต่พ
คือ
อน้องมันเลยจุดนั้นมาแล้วเราก็ พอน้องมันเริ่มโตมาเรื่อยเราก็ จะหยุดเราก็จะปล่อยน้องหยุดส่งน้องเราคิดว่าเขาโตแล้วเขาคิดได้แล้วอะไรเงี้ยเขาก็
อืม
อืม
ครับ
อะไรที่ควรทำอะไรที่ควรทำอะไรดีไม่ดีเขาผมคิดว่าน้องมันคิดได้แล้วครับ
อืมอืม
อืม
อืม
ครับผม
แต่เราก็ยังคอย support ตลอดว่า เฮ้ยไฟนี้เองต้องต่อยแบบนี้นะพยายามแก้ไขอะไรอย่างนี้นะเราก็คอย
อืม
support น้องตลอดครับว่าเอ้ย
อืม
เราใช้ชีวิตแบบนี้นะเรามีชื่อเสียงมาแล้วเนี่ย เราพยายามอย่าลืมถิ่นฐานที่เราเคยเป็นมา
ครับ
เรา
อืม
เมื่อก่อนเราเป็นยังไงเนี่ยเราจึงใช้ชีวิตแบบนั้น
อืม
เราไม่ใช่ว่าเราแบบดังขึ้นมาแล้ว
อืม
เราต้องใช้ชีวิตแบบหรูหราอะไรแบบ
อืม
ใส่นาฬิกาแบบเป็นเรือนเป็นทรงเป็นแสนผมบอกว่ามันเปลืองตังค์แบบของพวกนี้บางทีมันก็เดินเหมือนกันนะพี่ในกงนาฬิกาเงี้ย เราก็แค่ยกตัวอย่างให้น้องมันดูว่ามันแพงเรา
อืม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 
ให้มันแบบพอดีพอดีเราให้เราแบบพอดีอายุเราอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ก็เรียกว่าบอกแต่สิ่งดีๆให้น้องนะ
ครับ
ใช่ครับคือน้องไม่ได้ถามตลอดพี่
จน
บางทีเนี่ยน้องเนี่ยผมพูดน้องพี่น้องอยากพี่ผมอยากออกรถคันนี้ว่ะอ่ะผมก็เลยบอกว่า กันอยากมีรถใช่ไหม และการลองคิดการมีบ้านอยู่ไหมมีที่ของตัวเองไหม
อืม
น้องบอกยังพี่ผมเลยบอกว่า
อืม
สิ่งแรกเลยอ่ะถ้าน้องอยากมีรถอ่ะรถอ่ะเมื่อไหร่มันก็มีได้
อืม
แต่สิ่งแรกเลยรถอ่ะมันอยู่กับเราเดี๋ยวมันก็ไปได้ขายได้แต่ถามว่าถ้าเรามีบ้านก่อน มีที่ซุกหัวนอนให้พ่อให้แม่มีที่ซุกหัวนอนให้กับตัวเราเองเนี่ย
อืม
อืม
อย่างน้อยเลยอ่ะเราไม่มีรถแต่เรายังมีที่ซุกหัวนอนเรายังทำมาหากินได้อย่างน้อยพ่อแม่เรายังนอนตายตาหลับนะ
อืม
อืม
แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเรามีรถแต่เราไม่มีบ้านให้พ่อแม่ซุกหัวนอนเนี่ยพี่
อืม
มันคือปัญหาหลักเลยครับ
อืม
อืม
ผมก็จะคอยบอกน้องตลอดว่า สิ่งแรกเราที่ทำเราซื้อที่เราสร้างบ้านให้พ่อแม่อยู่ก่อน แล้วถ้าเราสร้างจุดนั้นแล้วเนี่ย ต่อไปเนี่ยเราก็คิดที่จะทำอะไรเราก็ทำได้แล้วตอนนี้น้องมันก็มีหลายอย่างนะพี่เห็นว่าไปซื้อที่ที่พัทยาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืม
อืมอืม
ได้มีของตัวเองเยอะแล้วตอนนี้น้อง
ครับผม
อืมอืม
เราก็ภูมิใจเนาะพี่เพราะว่าเรา
อืม
เหมือนกับเราสร้างเด็กคนนี้ขึ้นมาแล้วก็บวกกับแรงผลักดันของลูกพี่แล้วก็พวกผู้ใหญ่หลายคนหลายๆท่านนะที่เขาคอยผลักดันน้องขึ้นมา
อืม เอาเป็นว่านนท์ก็มีส่วนในจุดนั้นของตะวันฉาย
อืม ครับ
โอ้โห
แต่ใช่ครับพี่ไอ้ตรงเนี้ย
อืม
ผมคิดว่าผมมันมีส่วนหนึ่งแต่ว่าผมไม่เคยไปพูดนะคนอื่นนะว่าเอ้ยไอ้เหี้ยเด็กคนเนี้ยกูสร้างมานะเว้ย
อืมอืมอืม
กูแม่งดูแลผมคือผมจะไม่เอาตัวผมไปพูดกับสิ่งพวกนี้ไง
ไม่เคยอวดอ้างอ่ะ
อืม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 
อืม
คือถ้าคนถามผมเนี่ยผมจะบอกถ้าว่าไม่ใช่รายการไลฟ์สดนะพี่ผมจะไม่พูดนะว่า ผมสร้างเด็กคนนี้ผมจะไม่พูดเลย
อืม
ถ้าถามผมมาปุ๊บผมจะบอกว่า ผมไม่ขอพูดดีกว่าให้พี่ไปถามน้องเองว่าผมเนี่ยผมกับ
อืม
อืม
น้องเขามีความสัมพันธ์กันยังไงความเป็นมาไงผมจะให้ไปถามเองพี่
อืม ครับ
อืมอืม
ครับ
ผมจะไม่ขอตอบไงแต่ในเมื่อมันเป็นรายการเราก็
เออ
ใครอยากรู้เราก็เลย support ให้ดูให
อ่า
แต่ว่า
เล่าให้ฟัง
้เขาไ
แต่ว่า
คือเล่าสู่กันฟังอ่ะ
ด้ฟังใช่
เราสู่กันฟังแล้วกัน
ไอ้กันนี่มันคงรักพี่นนท์มากๆอะนะอืม
อืม ใช่
อืม
นะครับแต่คือก็น่าจะสนิทกันนะ
อืมสนิทกันมาก
อาจารย์ฉายตะวันฉายอ่ะถาม
อืม